สวัสดีครับผมผมกบนาครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับแม่น้องสตังค์ครับ เกินก่อนหน้านั้นครับว่าน้องสตังค์เพิ่นถือเลขเนาะสามแสนกว่าบาท แต่คนที่ถูกอีกคนหนึ่งก็คือแม่น้องสตังค์ถูกตรงๆเลยก็คือสี่เจ็ดแปดเพราะว่าแกซื้อเลขหกกับ และก็แกก็ถูกเลขเก้าหนึ่ง ทั้งบนทั้งล่างครับสามตัวตรงก็คือสี่เจ็ดหนึ่งแล้วก็ล่างก็คือเก้าหนึ่ง เลขมาจากไสก็เลขมาจากความฝันของน้องสตังค์แหละ แกก็ถูกเลขเยอะพอสมควรครับโหบอกครับว่าแกถูกเท่าไหร่ แกได้หลายแสนกว่าน้องสตังค์ยังครับ เอ้ยทั้งแม่ทั้งลูกครับถูกเลขเยอะมาก ถ้าถามว่า แมนบอลกบหน้า โม่หรือเปล่า ก็ย้อนไปฟังความฝันของน้องสตังค์ก็ได้ครับผมน้องสตังค์ฝันว่าได้กลับบ้านเก่าบ้านบ้านเลขที่หลังนั้นก็คือเจ็ดแปดสี่ น้องสตังค์บอกว่าน้องสตังค์ชอบเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด หกหนึ่ง แม่น้องสตังค์เป็นคนที่ชอบซื้อเลขแล้วก็จะซื้อตามที่น้องฝันซึ่งแม่ก็ไปซื้อตามนี้ครับ แม่ก็ซื้อหกกับ สี่เจ็ดแปดแล้วก็เก้าหนึ่ง แกก็ได้หลายแสนครับ หลายแสนของเราเนาะไม่ต้องห่วงครับแกก็ไม่ได้ซื้อเยอะขนาดนั้นครับแกบอกว่าแกสี่เจ็ดแปดนั่นคือแกซื้อห้าร้อย สี่เจ็ดแปดนะครับตรงๆเลยซื้อห้าร้อย ก็ได้เยอะสมพอสมควรนะครับได้เยอะพอสมควรได้หลายแสนเลยล่ะ มือนี้ครับ น้องสตังค์เล่าความฝันให้ฟัง ไม่ใช่ความฝันของน้องสตังค์นะครับแต่ว่าเป็นความฝันของแม่น้องสตังค์ซึ่งแกฝันต่องวดเลย แม่เล่าฝันครับก็เลยเล่าความฝันให้น้องฟังน้องก็มาเล่าความฝันต่อหนึ่งให้ผมฟังนี่เป็นความฝันของแม่น้องสตังค์ครับเพราะว่าเพิ่นถือเลขหลาย แล้วสงสัยเพิ่นเก็บมาฝันต่อไหม เพิ่นฝันว่า เพิ่นยืนอยู่ ข้างทางครับ ซึ่งมันเป็นหนทาง หนทางแบบ ดินทรายแล้วก็ช่วงเวลาในความฝันคือมันเป็นช่วงเวลาช่วงเช้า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  สองข้างทางคือมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับ เป็นต้นข้าว มีน้ำท่วม แล้วก็มีรถคันหนึ่งครับรถ เหมือนกับรถขายของรถพุ่มพ่วงครับเป็นรถกระบะ ขี่ผ่าน มา แล้วก็มา จอดอยู่ต่อหน้าของแม่น้องสตังค์ครับ แม่น้องสตังค์เพิ่นก็เลยเอิ่นถามว่า มีเลขขายบ่ ฟังนี้ผิดครับ แม่น้องสตังค์ตะโกนถามว่ามีเลขขายไหม รถพุ่มพวงครับรถกระบะพุ่มพวงเหมือนกับรถขายของนะครับ จู่ๆครับรถคันนั้นก็จอดเขากำลังขี่ผ่านแต่ว่าแม่น้องสตังค์ตะโกนถามว่ามีเลขขายบอ เขาก็เลยจอดครับ แล้วก็ ยกแผงลอตเตอรี่เนาะแผงลอตเตอรี่มันเหมือนกับไฮดรอลิกครับฟืดลงมา เปิดท้ายขางลงมาครับฟืดลงมาลอตเตอรี่เต็มแผงเลยครับ ลอตเตอรี่เต็มแผงเลยงวดวันที่สิบหกกันยายนหกหก คือ แม่น้องสตังค์เพิ่นก็ไปเลือกลอตเตอรี่ครับเลือกอยู่นะครับ โตใดสิออกเนาะโตใดสิถือเนาะสิซื้อโตใดดีเนาะครับ ตอนที่แม่น้องสตังค์กำลังเลือกเลขลอตเตอรี่อยู่ครับ จู่ๆครับ เรากำลังสิไปจับลอตเตอรี่ จับลอตเตอรี่จู่ๆลอตเตอรี่ ชุดหนึ่งสองใบมันตกลงมาครับมันตกลงมา แล้วแม่ น้องสตังค์ครับเอามือครับไปคว้าลอตเตอรี่ไว้ทันครับ กำคามือเลย โดยที่ว่าลอตเตอรี่ไม่ตกลงพื้น แม่น้องสตังค์บอกว่าเอามือซ้ายกำลอตเตอรี่อย่างไวเลย คามือเลยอิงติ่งคามือเลย แม่น้องสตังค์ก็เอาลอตเตอรี่เข้ามาเปิดดูในมือมันเป็นเลขเดียวกันทั้งสองใบ เลขที่แม่น้องสตังค์เห็นครับในความฝัน สองตัวท้ายครับคือเลขสามหก สามหกครับที่แม่น้องสตังค์เห็นสามหก แล้วก็เปิดเบิ่งเนาะโอ้ย สิบหกกันยาหกหกสามหก มาบ่เนาะมาบ่เนาะเลขคือขี้หลายซะเนาะสามหกเนาะ อันนี้คือในความฝันครับได้บอก หลังจากนั้นครับแม่น้องสตังค์ก็จ่ายเงินให้กับคนขายลอตเตอรี่รถพุ่มพวงไปครับ แล้วก็รถรถคันนั้นครับรถคันนั้นก็แล่นลุยหนำไปเลยแล่นลุยหนำไปเลยเปียกๆไล่เรื่อยๆครับจนสุดทางเลย ความฝันของแม่น้องสตังค์ก็มีประมาณนี้ครับฝันต่องวดครับฝันว่าลอตเตอรี่มันตกแล้วก็เอามือนี่หยิบจับ ทันครับคามือเลย เลขอยู่คามือเลยครับสองตัวคือสามหก ส่วนตัวเลขครับ น้องสตังค์พูดกับแม่ เราสองคนครับเป็นคนที่มักตีเลขอยู่แล้ว ก็เลยพากันตีครับ สองตัวก็คือมันอาจจะเป็นเลขบนก็ได้คือสามหก ส่วนเลขสามตัวนี่จะจับตัวไหนใส่ก็เลยพากันบอกกันเนาะ ผู้หญิง ผู้หญิงก็เป็นสี่ จับก็เจ็ดมือก็ห้า เพิ่งก็เลยตีเลยครับ อันนี้คือตัวเลขจากน้องสตังกับแม่น้องสตังเป็นคนตีครับเลขตัวเดียวก็คือสามหก เพิ่งพากันตีครับผู้หญิงก็สี่ มือก็ ห้าจับก็เจ็ด สี่สามหก ห้าสามหก เจ็ดสามหกครับและอีก ตัวหนึ่งครับ จับบางเทืออาจจะเป็นเจ็ดหรือเป็นเก้าก็ได้อาจจะเป็นเก้าสามหกครับ นี่คือตัวเลขทั้งหมดที่ แม่น้องสตางค์เป็นคนตี เม็ดเดียวหางเดียวที่ว่าเห็นในลอตเตอรี่สองใบก็คือสามหกครับ แต่เราก็ตีเผื่อครับตีเผื่อเป็นเลขสามตัวนะแล้วก็ตีว่า แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะเป็นสี่แต่ถ้าเป็นจับก็เป็นเจ็ดมือก็ห้า แต่ถ้าเป็นจับอีกตัวหนึ่งก็อาจจะเป็น กำนะกำครับกำอาจจะเป็นเก้า จับเจ็ด มือห้ากำเก้าครับแล้วก็เลยตีตีสี่สามหกห้าสามหกเจ็ดสามหกแล้วก็เก้าสามหก นี่คือตัวเลขหางใดหางหนึ่งก็ได้ครับอาจจะมาก็ได้แต่เม็ดเดียวก็คือสามหก กะลองพิจารณาครับ ฝันต่องวดของแม่น้องสตังค์นี่เป็นความฝันของแม่น้องสตังค์นะครับเดี๋ยวเรารอลุ้นอีกรอบนึงว่าน้องเพิ่นสิฝันอีกแบบไหนฝันเห็นตัวเลขแบบไหนนะครับเนาะ เพราะว่าแม่น้องสตังค์ก็จับเงินหลายแสนประมาณกับครึ่งครึ่งล้านมั้งครับเนาะเพราะว่าเฉพาะแค่เก่าหนึ่งเล่าเนี่ยก็ได้หลายแสนละเพราะว่าเราก็ซื้อตัวละ หลายพันละแล้วก็สี่เจ็ดแปดสามตัวตรงเลยเนี่ย ก็ได้หลายเติบละครึ่งล้านครับแม่น้องสตังค์ได้ครึ่งล้านส่วนน้องสตังค์ได้สามแสน น้องสตังค์ทุนพันมาหลายคือแม่มันก็เลยซื้อน้อยแต่แม่เนี่ยคือซื้อเลขจากน้องสตังค์นี่คือเป็นความฝันของแม่น้องสตังค์ครับรอลุ้นมั้งครับว่าจะแม่นหรือบ่แม่น ลูกเป็นคนที่ฝันแม่นมาก มาเบิ่งครับว่าแม่เนี่ยจะฝันแม่นเหมือนลูกไหม ส่วนเลขสามตัวนี้คือถ้าใครตีได้จับได้ก็ลองไปตีดูครับแต่ตัวเลขหางเดียวเม็ดเดียวก็คือสามหกครับ ลอตเตอรี่มันหล่นลงมาครับ จากรถลงมาแต่ไม่ตกมือคว้าเอาไว้ทันครับจับมับคามือเลย หรืออาจจะเป็นเลขบนบ่แต่ถ้าเป็นเลขบนก็ลองจับดูครับว่าจะเป็นเลขไหนสี่สามหก ห้าสามหก เจ็ดสามหกหรือเก้าสามหกก็ลองดูครับ งวดวันที่สิบหกกันยายนหกหกลองพิจารณาเบิ่งเผื่อตัวเลขตัวไหนที่เขามักมันอาจจะมาก็ได้ลองแคปไว้จดไว้ครับเพื่อเป็นแนวทางผมก็ไม่รู้ครับว่าตัวเลขมันจะออกตัวไหนนะครับเนาะเพียงแค่ว่านำเสนอให้ทุกคนได้ดูไว้เพื่อเปรียบเทียบ แค่นั้นเองครับผมถูกไม่ถูกก็อยากให้อยากให้ทุกคนถูกเหมือนกับน้องสตังค์ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายสวัสดีครับ ถ้าว่าน้องมันฝันเมื่อใดเดี๋ยวจะมาพูดให้ทุกคนมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังครับผม